กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอน พบกันน้องเอ๋นะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะที่ 29 พฤศจิกายน 2563 เป็นไงกันบ้างคะท่านผู้ชม ไปพักผ่อนไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง อย่าลืมแชร์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง อากาศเป็นยังไง อากาศดีๆนะ ช่วงนี้ก็ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อย่างเต็มตัวแล้วเนาะ ท่านใดก็ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมนะคะ บอกเพื่อนๆกันด้วยนะเผื่อเพื่อนๆจะตามกันไปนะคะ วันนี้นะคะการคำนวณเหมือนเดิมอีกแล้ว ที่สำคัญนะคะ พี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันเนาะ เหนื่อยนะ ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันเมื่อวานเนาะคุณบูมก็พูดให้นะช่วงนี้หลับเร็วนะคะกินอิ่มนอนหลับนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงกินอิ่มนอนหลับนะคะ ตื่นมาอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสก่อนไปไหนมาไหนก็อย่าลืมมารับชมช่องหนูก่อนเนาะแล้วค่อยไปเที่ยวกันนะจ๊ะแล้วที่สำคัญนะคะแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนกดติดตามไว้หรือยังจ๊ะกดติดตามไว้ด้วยเนาะวันจันทร์นะคะ มีหุ้นไทยนะคะ เรามีแนวทางหุ้นไทยมาฝากพี่ๆทุกท่านเลย หุ้นนิเคอีนะต่างประเทศนะทางต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะคะ ทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนเรามาคำนวณกันซิว่าเมื่อวานมีอะไรเข้าบ้างนะคะสำหรับเมื่อวานลาวสตาร์วันที่ 8 ออก 257 ล่างออก 96 ซึ่งค่าวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไว้ก่อนนะคะสายวิ่งนะคะ2มานะ ยินดีด้วยนะคะปรบมือสิคะรออะไร วันนี้มาพูดเร็วนะคะเลยไม่ได้เตรียมคำคมมาคือ ทุ่มครึ่งเนาะออกปุ๊บก็รีบมาทำให้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้หนูต้องเดินทางไปกรุงเทพนะคะแต่เช้านะคะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำคลิปให้ท่านผู้ชมเนาะเกรงใจคุณบูมพูดให้หลายวันแล้วนะคะต้องเกรงใจเขาบ้างเนาะหรือว่าใครชื่นชอบผลงานคุณบูมนะไปกดติดตามได้ทางช่องทาง YouTube BA นะวิเคราะห์ตัวเลขได้เลยนะจ๊ะคุณบูมก็แนวทางง่ายๆมากสามารถแคปได้ใส่แคปนะแต่ของหนูนะคะดูได้อย่างเดียวนะคะจ๊ะไม่ต้องมาใจดีนะเขียนด้านล่างนะคะคอมเมนต์เนาะให้พี่ๆดูให้จบ รับชมด้วยใจดูไปด้วยกันนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ลาวสตาร์นะคะเด่น 6 รอง 5 เน้น 65 67 64 รอง 54 58 59 กัน 61 50 965 367 764เนาะ ขนาดหนูจะบอกท่านผู้ชมว่าวันเสาร์เนี่ยมีตลาดจีนช่างแงวเนาะหนูก็อยู่ที่แถวๆห้วยใหญ่เนี่ยแหละค่ะโซนพัทยาเนี่ยแหละค่ะ มีหนูยังไม่ค่อยได้ไปเลยเนาะใกล้ๆไม่ค่อยได้ไปเที่ยวนะคะเนาะแต่แหล่งชุมชนมีงานเทศกาลพลุด้วยนะดูแค่อยู่ที่บ้านก็เห็นแล้วเราไม่ต้องออกไปเนาะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะ มาแนวทางกันต่อเลยสำหรับฮานอยพิเศษ เมื่อวานออกอะไรจ๊ะ343เล่า25เมื่อวานไม่มา ลุยกันต่อนะคะปรับกันไปปรับกันมานะสำหรับฮานอยพิเศษเข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดสลับกันไปนะคะหนูบอกแล้วว่าเราให้เป็นแนวทางเสมอซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไรเราเป็นแค่แนวทางซึ่งแนวทางของเรานะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะ ส่งกำลังใจพวกเราในการรับชมเราทุกๆวันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆวันด้วยในการคำนวณนะจ๊ะ29ฮานอยพิเศษเด่น7ลอง8เน้น76 72 75ลอง87 82 89กัน73 83 276 872 389ต่อด้วยฮานอยนะจ๊ะธรรมดา วันที่8พฤศจิกายน2563ออก764ล่างออก59ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ9มาเนาะเจาะไม่เข้าต้องขออภัยนะคะใส่วิ่งใส่รูทยินดีด้วยนะคะปรบมือสิคะรออะไรปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ใครไม่ปรบมือขอให้ไม่เป่งไม่ปังไม่ปัง ไม่ปังไม่ปัง อ่ะต่อเลยนะ พูดเร็วไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันที่9ฮานอยเด่น3ลอง4เน้น37 34 38ลอง47 49 45กัน32 39 937 038 832ไปเร็วไปเร็วค่ะ วันนี้นะคะหนูก็ไปเดี๋ยวเราวันนี้เราไปไหนกันมาวันนี้หนูไปทำงานนะคะแถวโซนระยองก็ไปวัดไปเที่ยว ร้านกาแฟนะคะย่าทวด ใช่ไหมคะ น่าจะใช่แหละ คือไปเนี่ยบรรยากาศดีมากคนเยอะแล้วก็อาหารอร่อยนะกาแฟอร่อยมากจริงๆลองไปดูนะคะถ้าใครอยู่แถวโซนระยองลองไปดูได้นะ เนี่ยเห็นไหมอย่างที่หนูไปไหนมาหนูก็มาแชร์ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะคนเยอะชอบ บรรยากาศดีๆนะน้ำใสฟ้าเลยอ่ะเขาสามารถเปลี่ยนเอาจากน้ำ คือแบบมีที่พักผ่อนติดน้ำ ล่องเรือได้ ลองไปดูนะคะ แค่กินแค่กาแฟก็ได้ นะหรือว่าสั่งอาหารก็อร่อย นะคะ อ่ะ ลุยกันต่อสำหรับมาเลเนาะวันที่8 3ตัวออก771ล่างออก40เมื่อวานหลุดมาเลก็เหมือนเดิม มีเข้ามีหลุดนะยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่สลับกันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาคือวันนี้แหละต้องมาแน่นอนที่29เนี่ยต้องมาแน่นอนเพราะเมื่อวานหลุดวันนี้ต้องเข้า สำหรับวันที่9พฤศจิกายน2563มาเลเด่น6ลอง5เน้น64 67 65ลอง50 54 57กัน61 52 857 467 765ต่อกันเลยนะคะสำหรับ5ฮานอย VIP นะว่าเมื่อวานมาหรือเปล่าสำหรับฮานอย VIP วันที่8นะคะออก180ล่างออก98ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ8มาแถมเจาะ89นะคะปรบมือสิคะรอลายเข้าบนล่างเลยนะจ๊ะยินดีด้วยกับสายฮานอย VIP นะหนูบอกแล้วเข้าหลุดเข้าหลุดสลับกันไปบางวันก็เข้ากันไปนะคะสำหรับสายวิ่งไม่ควรพลาดแน่นอนได้ทุกๆวันแน่นอนนะหนูรับประกันแล้วก็ฟันธงได้เลยนะคะ เนาะหนูเก่งวิ่งแล้วกัน <laughs> เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งนะคะสำหรับวันที่9ฮานอย VIP เด่น6ลอง5เน้น65 67 64ลอง54 57 59 กัน 69 58 257 759 467นะคะจบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆนะคะลาวสตาร์ฮานอยพิเศษฮานอย VIP มาเลแล้วก็ฮานอย VIP ใช่ไหมฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย VIP 5 การคำนวณนะคะชื่นชอบอะไรก็ตามน้องไม่ต้องตามทั้งหมดนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวหนูจะรีบลงนะคะรัฐบาลชุดบนตรงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะช่วงนี้ก็พูดอาจจะไม่ค่อยชัดนิดหน่อยก็เลยมาให้คุณบูมพูดนะคะเพราะว่า เพิ่งไปปรับเครื่องมือมาก็เจ็บปากนิดนึง นะคะก็เลยให้คุณบูมเป็นคนพูดแทนเดี๋ยวจะพูดไม่ชัดท่านผู้ชมจะฟังไม่ถนัด นะจ๊ะรับชมคลิปจนจบแล้วก็ขอให้เฮงขอให้รวยไปไหนมาไหนก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็แนวทางรัฐบาลบนตรงดูกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ